สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ของดีหายาก ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ คตไม้ไผ่ ของดีซ่อนในปล้อง ขึ้นชื่อเรื่องเมตตาค้าขาย ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ คตไม้ไผ่ ของดีซ่อนในปล้อง ไม่ใช่จะหากันได้ง่ายๆ เพราะสังเกตยาก ส่วนใหญ่จะเจอโดยบังเอิญ ขึ้นชื่อเรื่องเมตตาค้าขาย ชาวเน็ตแห่ขอกันเพียบ วันที่ เก้า พฤษภาคม หกหก สมาชิก TikTok แอสไซเบิร์ดแปดแปดสี่ โพสต์คลิปเจอคตไม้ไผ่ หรือแกนไม้ไผ่โดยบังเอิญ หลังจะตัดไม้ไผ่ไปทำขนำ ซึ่งมีความเชื่อเรื่องเมตตาค้าขาย โดยระบุว่าของดีปักใต้บ้านเรา เมตตาด้านค้าขาย แฮชแท็ก แกนไม้ไผ่ แฮชแท็ก เด็กใต้ป้ายสุราษฎร์ แฮชแท็ก เด็กพระแสง โดยในคลิปเป็นภาพขณะกำลังผ่าไม้ไผ่ แล้วเห็นคตไม้ไผ่หรือแกนไม้ไผ่ดังกล่าวอยู่ภายใน จะเป็นเส้นเล็กๆ จากข้อต่อปล้องไปยังอีกข้อต่อปล้องหนึ่ง และเป็นของหายากมากๆ ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันง่าย รวมทั้งยังไม่สามารถสังเกตได้ว่าต้นไหนจะมี ล้วนเจอด้วยความบังเอิญทั้งนั้น หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้โพสต์ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าสำหรับแกนไผ่หรือคดเป็นของจากธรรมชาติ คนแก่บอกว่าจะดีด้านเมตตาด้านค้าขาย เพราะเจอน้อย ธรรมชาติของไผ่จะไม่มีแกน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ